สวัสดีครับ ครับผม วันนี้นะครับ มาเป๋นแบบทางก๋านหน้อยนะครับ วันนี้ผมจะมานะครับ บอกเอฟซีทุกท่านนะครับ ท่านใดที่มีเหรียญ 10 นะครับ ตี้บ่ได้ใจ๊นะครับ ผมและลุงชัยนะครับ จะมารับซื้อนะครับ ในราคานะครับ เหรียญละ 5 บาทนะครับ นี่ ดูลักษณะของเหรียญนะครับ เหรียญ 10 นะครับ ท่านใดนะครับ ตี้มีอยู่แล้วบ่ได้ใจ๊นะครับ วางไว้หลังตู้เย็น หลังทีวี ต๋ามโต๊ะต่างๆ นะครับ สามารถนะครับ นำมาขายได้ครับ ผมรับซื้อจริง งานนี้ซื้อจริงครับ บอกเลยว่าซื้อจริงเนาะ
เออ
ผมรับซื้อจริงนะครับ ดูด้านหลังของเหรียญนะครับ ดูด้านหลังของเหรียญครับ ดูนะครับ ดูกันชัดๆ เลยครับ ผมรับซื้อเหรียญละ 5 บาทนะครับ เหรียญละ 5 บาทนะครับ ท่านใดมีนะครับ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับ ทักแชทเนาะ เรารับซื้อ
มาตี้ไหนมาขายคิง อ้ายเสม
เอ้า
เหรียญ 10 คิงซื้อแค่ 5 บาท เปิ้นก็ปุดตุนไปเป๋นกึ่งแล้ว
อู้ไปเลย ก็บางคนก็บ่ได้ใจ๊ก่ะ เฮาฮับซื้อเฉพาะคนตี้บ่ได้ใจ๊ก่ะ นั่นก็
มี
เฮาซื้อก่ะ ปะ
บ่มีใครขายคิงอะ
อู้ไปเลย ไป ไป เดี๋ยวผมไปฮับซื้อ ฮับซื้อเปิ้นเนี่ย เปิ้นเนี่ย เปิ้นมี
ถ้ามีเป๋นหมื่นเหรียญฮะ ก็ตึงมาขายคิง
เอ้า
ควาย
ไป ไป ลงมา ลง ลง ใส่คนกึ๊กสองกึ๊ก แล้วเขาจะมาขายเอาก็บอก ขาย